ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับนอตออีกแล้วนะคะ ใน Namtanlita ลิตาลิตา Channel นี่ background ฉันข้างหลังเป็นไง ก็คอนเทนต์ที่ สอง จากที่เต้นไป อันนี้ก็จะเป็นคอนเทนต์อีกคอนเทนต์หนึ่งนะคะ ที่ทุกคน request มาหลังจากที่ยอด follower เราได้ครบหนึ่งล้านใช่ไหมคนก็ขอมาเยอะมาก ก็คือแต่งลุควัน final เราก็เลยต้องให้คุณข้าวปุ้น มาโขกหน้าให้เรานะคะ แล้วเรามาดู แล้วเรามาดูว่าเราจะทำผมสั้นเป็นทรงวัน final ได้หรือเปล่า และนี่ก็เป็นมงกุฎของเราที่จะเอามาถ่ายด้วยของ Beauty James นะคะ นี่ แต่ว่าพังค่ะ พัง พังมีใครรับซ่อมบ้างพัง อ้าว อ้าว น้ำตาทำไมเปลี่ยนไปล่ะ
เฮ้ยพอดีหัวฉันเลยไม่ต้องติดกิฟ
เพราะมงกุฎเลือกคน
ใช่มันเลือกคนดูสิไม่ต้องติดกิฟเลยหัวเธอยังต้องติดกิฟนี่คือแบบ
หัวเธอโตค่ะ
เขาทำมาพอดีหัวแต่
และนี่ก็คือช่างภาพของเรานะคะ พี่ฟางผู้งานเยอะแล้วเราก็จะชิงพี่ฟางมาตลอดกัน
ก็คือวันหยุดที่เหลืออยู่หนึ่งวันนะคะ
นี่นะคะก็คือ
ช่างผมของเรา
ช่างผม ช่างผมในตำนานของเรา
ช่างผมที่มีงานเยอะที่สุดในประเทศไทยเคยทำงานเยอะสุดวันหนึ่งกี่ที่เอาเป็นสถานที่ดีกว่า
สถานที่เหรอ น่าจะประมาณห้า
แก แกฉันสองที่ฉันก็เหนื่อยแล้ว
เกิดคุณคุณวันที่ สิบห้า กันยาวันนี้เราก็เลยจะวัน Happy Birthday Happy birthday to you Happy birthday
วันเกิดใครหรอ
ย้อนหลังค่ะย้อนหลัง
เดี๋ยวฉันยังไม่รู้เลยเนี่ย
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you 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 you
ขอบคุณ
อ่ะ Happy birthday เออ
อาเป่าเค้กเป่า
เป่าเทียนใส่ฉันน่ะ
อ่า อ่า
นี่ก็คือไม่มีใคร
เป่าเทียนใส่ฉันน่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็ลงผิว
รูปรูปให้หน่อยสิมันเป็นดวง
เดี๋ยวก่อน แล้วคือเธอลงให้ฉันลงรูปเองด้วยนะ อ่ะ นี่คืออะไร เธอจะเป็นลิซ่าอีกแล้วเหรอ เธอเป็นอะไร หันมาสิ เอ้ยได้อยู่ลิซ่า
ล่าสุดก็คือพี่ต่อรับจ้างรีดผ้าเหรอฮะ
ทำงานเหมือนร้อนเงินนะ รับจ้างรีดผ้าแล้วหนึ่ง
มันเห็นแล้วมันหงุดหงิดนะ
มันไม่เรียบใช่ไหม
มันไม่เรียบมันไม่เรียบ
จริงๆแล้วมันเป็นหน้าที่หนูเว้ยแต่หนูแบบ
อ้าว
หน้าที่ใครนะ
หน้าที่พลอย
พลอยทำไมพลอยทำอย่างนี้
ไม่ตอนแรกพลอยรีบมาแล้ว
พลอยลุกขึ้นไปแยกพี่ต่อทำเดี๋ยวนี้
พี่ต่อมาเร็ว สร้างภาพเร็วสร้างภาพเร็ว
เห็นไหมพี่ต่อไม่ปฏิเสธอ่ะคิดดูสิ
เธอระวังมือพี่ต่อด้วยนะ
มันรีดยังไงอันนี้ไม่ค่อยรีดอ่ะ
เธอระวังผ้าไหม
อย่าหาทำ
อ๋อมัน
ตอนนี้นะคะเราจะทำการอืมเขาเรียกอะไรนะ แปลงร่างจากผมสั้นให้เป็นผมยาว
อ่า รุก
ชุดหลวมอ่ะ
เดี๋ยวฉันจะจุ๊บชุดนี้ไปถ่ายบ้างดีกว่า
เธอจะมาระเบิดชุดฉันไม่ได้นะคุณขบุญ ตอนนี้เริ่มง่วงอะตาดำ มาดูกันว่านอต่อกับพี่ปุ้นใครแต่งสวยกว่ากันเออ ใส่ชุดนี้นานมากแล้ว
ยังใส่ได้หรือเปล่า
หลวม มีความรู้สึกเหมือนแบบว่าทุกคนมาลุมตอนแบบ prelim เลยอะ
เป็นอะไรคะอยู่ดีเป็นอะไรคะ
องค์ลง องค์ลงใส่ชุดแล้วแบบองค์ลง request มาแล้วก็จัดให้สมใจนี่ เครื่องประดับครบทุกอย่างเหมือนเดิมด้วย
เตรียมตัวหลายวันแน่เลยอะเตรียมตัวหลายวันแน่เลยอะ
เมื่อคืน
ใช่ไหม
เมื่อคืน
เมื่อคืนเดี๋ยวพี่ต่อก็จองเมื่อคืนช่างผมช่างภาพจองเมื่อไหร่ฮะ
หมกคืนหมกคืน
ก็คืออีเนี่ยโดนทุกคนด่าหมดเลย
ไปเปลี่ยนชุดค่ะ
ควิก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 เวลาจะไม่พอแล้วค่ะควิกควิก เวลาฉันใส่ตอนนั้นน่ะก็จะเป็นอย่างนี้แหละ เปลี่ยนชุดก่อน เปลี่ยนชุดก่อน
A few moments later.
อ่าชุดสุดท้ายแล้วนะคะของวันนี้
สีดำรอบ final รองเท้าก็คือขาดไม่ไหว เพราะว่าไม่ได้ใส่มาสี่ห้าปี อ้าวขาดสองข้างแล้วโอเค ได้อยู่ เออ ตอนนี้รองเท้าฉันหลุดทั้งแผงเลย รองเท้าหลุดแล้ว
อีกยี่สิบนาที
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับลุคที่เอามาฝากทุกคนก็จะเป็นแบบ feel
เอ็นดูความผูกรองเท้า
ผูกรองเท้า throwback ไปนิดหนึ่งนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามนะคะ ยังก็ฝากคลิปนี้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe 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 กด subscribe ถูกแล้ว กด subscribe ให้นอตอด้วยนะคะแล้วก็ งานเข้าได้นะคะ พร้อมทำเสมอค่ะ บอกแล้วว่า production ร้อยล้านแน่นอน